ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะออกมาสวน มา เก็บเอาแนวหมากฟักแม้วเนาะพี่น้องเนาะ วางสันบ่นะคะ จ่งไว้สามสี่หน่วยนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บนำกันเลยค่ะนะคะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่อยู่หั่น เดี๋ยวไปเก็บนำกันเลยจ้า พี่น้อง หมากใหญ่บ่ค่ะ นะคะ มันมีหนามพร้อม อีกหมากหนึ่งอยู่ทางพี้นะคะ หมากหนึ่งอยู่ทางพี้ มาค่ะพี่น้องนะคะ อีกหมากหนึ่งนี่ค่ะ ต้นๆ อยู่นี่เห็นบ่ ได้สองหน่วยแล้วนะคะ อีกหมากหนึ่ง อู้ย หมากนี้บ่มีหนาม นี่หมากนี้หนาม มาค่ะพี่น้อง หมากหนึ่งอยู่เทิงพุ้น โอเค เบิ่งนะ พี่น้องลงมาแล้ว เอ๊ะ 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 ไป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  หมากใหญ่บ่คุณน่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ นะคะ สามหน่วย นี่บุบุ แต่ว่าซุมที่เห็นอยู่ข้างนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งสามหน่วยนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แนวหมากฟักแม้วเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้สามหน่วยไว้เฮ็ดแนว มึงพี่น้อง ค่ะ กะประมาณนี้เนาะ <laughs> สามหน่วยบักใหญ่นะคะ หน่วยใหญ่อีหลี ค่ะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆ เนาะพี่น้อง มาเก็บเอาแนวหมากอันฟักแม้ว หมากอันนี้ไว้นะคะ ไว้ปลูกปีหน้า แต่ว่าหมากคือหมากใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บนี่ล่ะ หมากหนึ่งนี่ เบิ่ง หมากส่ำนี้จ้ะ น้ำหนาซาๆ เลย ใหญ่อยู่ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พามาเก็บของค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปปลูกผักของปีนี้ก็เบิดไปแล้วล่ะ เพราะว่าทุบถิ่มทุบออก ลกออก แล้วก็พรวนดินไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย